กรมการปกครองเป็นมิตรของปวงประชาพร้อมอุทิศชีวาเพื่อพัฒนาทั่วแคว้นแดนไทย รักษาคีร่วมแรงร่วมใจ ดูแลทุกท้องที่ให้ปลอดภัยอยู่ดีกินดี
เนื่องจากบ้านดุกอึ่งเนี่ยนะครับได้ได้รางวัลของจังหวัดอุบลในการเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองได้รางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ซึ่ง คัดมาแล้วว่าเป็นเอ่อเป็นกมหรือคณะกรรมการหมู่บ้านที่เข้มแข็ง เราจะเรียนว่าเศรษฐกิจหรือพื้นฐานฐานรากที่สุดเนี่ยสังคมฐานรากที่สุดที่เราเรียกว่าหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ถ้าหมู่บ้านไหนมีความแข็งแรงมีความรักความสามัคคีกันเนี่ย ก็จะเกิดประโยชน์สุข เป็นเริ่มต้น คำว่าแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนั้นก็คือเราอยากเห็นว่าหมู่บ้านนั้นหนึ่งแผ่นดินธรรมก็คือใช้หลักศาสนามา เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แผ่นดินทองก็คือรู้จัก เอาแผ่นดินหรือสิ่งที่อยู่ในที่บ้านเนี่ยให้เกิดประโยชน์ทำให้เกิดเป็นทองได้มีรายได้จากเหล่านั้น หมู่บ้านดุกอึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขามีความเชี่ยวชาญในการ ทอผ้าผ้าพื้นเมืองจากลายดั้งเดิมลายบัวขาวเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นก็คือวัฒนธรรมดั้งเดิมสร้างมาแต่หลังจากที่ได้มีการปรับ หรือมีลายผ้าใหม่เข้ามาเนี่ยโดยเฉพาะลายผ้าพระราชทานจาก สมเด็จพระเจ้าฟ้าสิริวัณวลีเนี่ยลายขอเข้ามา ก็เกิดกระแสผ้าไทยขึ้นมากลุ่มทอผ้านี้ก็เลย เลยอาจจะเรียกว่าบูมขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้น เมื่อกี้ได้สอบถามแล้วก็ว่าอย่างน้อยเนี่ย บ้านหนึ่งก็ถ้านั่งนั่งทอไปอย่างเงี้ยก็ได้อย่างน้อยก็สี่ร้อย ห้าร้อยบาทต่อวันซึ่งก็อาจจะเรียกว่าเป็นถือถือว่าเป็นรายได้ที่อาจจะไม่ต้องไป ไปเป็นแรงงานที่อื่น เมื่อไม่ได้เป็นแรงงานที่อื่นเขาก็จะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มความสามัคคีก็จะเกิดขึ้น พื้นฐานของหลักที่จะอยู่ร่วมกันก็คือเนี่ยแหละครับคือฐานราก กรรมการหมู่บ้านคือรากฐานของแผ่นดินที่จะทำให้เกิดประโยชน์สุขต่อไป
เป็นมิตรของปวงประชาพร้อมอุทิศชีวาเพื่อพัฒนา
นี่ฮะทั้งโอ้โหสารพัดเลยเมื่อกี้ผมได้คุยกับท่านนายกอบตท่านกำนันรวมถึงปลัดอบตว่า ตอนนี้ ลูกหลานเขาเอามาขายออนไลน์ระดับเด็กและเยาวชนมาช่วยบรรพบุรุษช่วยพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเกิด รายได้เกิดการตลาดที่ดีขึ้นก็ตอนนี้ก็เลยไปกลายเป็นว่าผ้าของบ้านดุกอึ่งนี้แพร่หลายไปอยู่ในโลกออนไลน์แล้วเพราะฉะนั้น รายได้ที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เขามีความสุขเกิดแผ่นดินทองเกิดขึ้นแล้วณบ้านดุกอึ่งแห่งนี้
เป็นมิตรของปวงประชาพร้อมอุทิศ ชีวาเพื่อพัฒนา
จริงๆแล้วเรามีทุกจังหวัดทุก ตำบลนะครับถ้าเขามีกรรมการหมู่บ้านหรือมีหมู่บ้านที่เข้มแข็งเนี่ยทุกอย่างมันจะมีของดีอยู่ในหมู่บ้านนั้น อาจจะไม่ใช่กลุ่มทอผ้าอาจจะเป็นกลุ่มอื่นกลุ่มกลุ่มอะไรเคยเจอกลุ่มลำวงกลุ่มเล่นโขนเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นของดีเนี่ยมันมีแต่ละประเภท การที่เราเลือกของดีมาแล้วมาทำให้เกิดความเข้มแข็งเนี่ย นั่นแหละครับคือตัวอย่างที่ดีวันนี้ก็เราก็ถือว่าเราเป็น best practice หรือเป็นตัวอย่างหนึ่งที่จะให้หมู่บ้านอื่นได้รับรู้รับทราบไม่ใช่เลียนแบบแต่ได้รับรู้รับทราบเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็อาจจะต้องมีการพัฒนาปรับใช้วันนี้ก็ต้องขอบคุณทางสื่อมวลชนนะครับที่อาจจะเผยแพร่สิ่งดีๆเหล่านี้ออกไปสู่ สู่โลกออนไลน์หรือการข่าวทั่วไปนะครับทำให้เห็นว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเราสามารถ เกิดประโยชน์กับการการพัฒนาประชาสัมพันธ์ได้แล้วเนี่ยก็จะทำให้หมู่บ้านนั้นหรือพื้นฐานนั้นเข้มแข็งต่อไปได้หลักบวรเนี่ยเป็นหลักสำคัญนะครับบ้านวัดแล้วก็รอนี่ราชการหรือโรงเรียนก็แล้วแต่ วันนี้ก็มีตัวอย่างทั้งทั้งบ้านทั้งวัดและราชการที่มาร่วมมือร่วมใจกัน ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือถามว่าใน ตำบลเนี้ยสิบหกหมู่ ไม่มีถังขยะ การไม่มีถังขยะนี่ถือว่าดีนะ เพราะเนื่องจากไม่มีขยะออกมาเขาสามารถจัดการได้ในตัวบ้านเขาเอง ของขยะสดก็ ก็เขาก็ทำเป็นบ่อหลุมแล้วก็ได้มาเป็นปุ๋ยต่อไปส่วนไอ้ขยะรีไซเคิลเขาก็แยกออกมาแล้วก็มาขายหรือเอาไปให้ศูนย์เด็กเอาไปเนี่ยศูนย์เด็กเอามีของพัฒนาจาก ขยะรีไซเคิลอยู่ เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับว่าเนี่ย ความเข้มแข็งเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้แหละครับว่าทุกคนจะเห็นจุดร่วมกันยังไงแล้วทำให้ ทำให้พี่น้องยอมรับต่อกันเมื่อพี่น้องยอมรับต่อกันปัญหาอื่นก็ไม่มีบ้านวัดโรงเรียนอย่างที่ว่าถ้าเรายึดหลัก ศาสนาเข้ามาเป็นแนวทางในการยึดเหนี่ยวเนี่ย อบายมุขก็น้อยไม่มีแทบจะไม่มีถ้าทุกคนยิ่งเราอาจจะพูดไปไกลว่าเป็นหมู่บ้านศีลห้าเนี่ยถ้าหมู่บ้านศีลห้าก็ นั่นเลยกลายเป็นเป็นหมู่บ้านที่ ปลอดอบายมุขไม่มีโจรผู้ร้ายไม่มียาเสพติดสิ่งเหล่านี้ที่จะทำให้ ความชั่วร้ายไม่มีหมู่บ้านก็เกิดประโยชน์สุขเพราะฉะนั้นอยากเรียนว่า หลักศาสนาเนี่ยเป็นหลักสำคัญ ที่จะช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจหรือดำเนินชีวิตให้เราได้ไปในสิ่งที่ถูกต้องเมื่อสิ่งที่ถูกต้องก็จะเกิดประโยชน์สุขต่อไปเหมือนคำว่าสีเลนะสุขติงยันติ ศีลนำมาซึ่งความสุขครับขอบคุณครับ